นี่ ปล่อยเรียกก็มา มีคนตรงใจนะครับ ประกันว่าได้ตัวเล็กเหลือปล่อย ได้ตัวใหญ่สักกี่ตัว นะครับนับเล่ ไอเล่นุก ปีนี้ปลาไม่มี นักกว่าตกปี ไม่พอได้เก่ง นี่ ตัวดีราม เนื้อ กระดีเล็ก ขนาดไหนอืม ปองตันทิว ตัวใหญ่อยู่ปองตันทิวนี่ ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ก็ประมาณสัก สักโลน่าได้ ต่างวัน ได้แค่นี้สี่ตัว ปีนี้กันนัก ไม่ปลาเลยอ่ะ ปลาเยอะไม่ตันนะวะ อืมจบตานี้แหละ